ค่ะทุกคน เอ่อ เมื่อคืนนะคะ เราได้ไลฟ์ตัด albo นะคะ ตอนแรกก็ว่าจะตัดนิดหน่อย แต่ว่าไปไปมาๆก็ลามไปสี่สิบกว่ากระถางนะคะ ก็เลยเป็นเรื่องที่ดีที่เราจะทำการพาน้องทั้งหมดเข้าตู้อบ แล้วจะเป็นการรีวิวตู้อบไปด้วยเลย เพราะว่ามีเพื่อนๆเนี่ยถามเรื่องตู้อบกันเยอะมากๆ แล้วเรายังไม่ได้ว่างทำสักที ช่วงแล้วก็ช่วงนี้นะคะ หายจากคลิปไปนานมากก็เนื่องจากเนี่ยแหละ มีการมาไลฟ์แล้วก็มีแบ่งไม้ให้เพื่อนๆ ซึ่งพอแบ่งไม้จำนวนดับเยอะแล้วก็แพ็กกันสองคนเลยทำให้ไม่ได้มีเวลามา เอ่อ ตัดคลิปลงในช่องนะคะ มีคนคิดถึงทักมาด้วยยังไงถ้าทุกคนคิดถึงนะ ก็มาดูไลฟ์เราได้ในช่องในทาง เอ่อ Facebook นะคะ ก็คือชื่อ TREE BREAK นี้เลยนะคะ ตาม ตามชื่อช่อง YouTube นี้เลยค่ะเพื่อนๆ ก็มาดูได้เราจะมีการไลฟ์อยู่ทุกเกือบทุกวันนะ ช่วงเนี้ย อืม โดยเฉพาะคืนวันเสาร์เนี่ยจะบ่อยสุดอะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆดูนี่นะ อ่า ทุกคนสงสัยยังคงมีคนสงสัยและเข้ามาปรึกษาเรื่อยๆ เนื่องจากการอบ albo แล้วมีคนรากเน่า ก่อนจะพาน้องเข้าตู้อบทำยังไง มาค่ะ เริ่ม เริ่มจากอะไรก่อน
น้ำยา อันนี้ฆ่าเชื้อทุกเชื้อเลย พวกเชื้อโรค เชื้อไวรัส เชื้ออะไรพวกเนี้ยนะ
อืม
ของ แอมเวย์นะ เป็น เป็นแบบล้างห้องน้ำเนี่ยแหละ แต่จริงๆบางคนเขาก็ใช้ในการเชื้อฆ่าเชื้อรากับต้นไม้นะ
อืม
แต่ว่าถ้าผสมเยอะไปก็จะทำให้ใบไหม้ได้นะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันมีส่วนผสมอะไรอื่นไหม ทำไมเคย เคยแบ่งใส่ขวดพลาสติกเงี้ย ขวดพลาสติกละลายเลยนะ เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เลยเลิกใช้ แต่ว่าเอามาฆ่าเชื้อ
กับพวกพื้นผิว
ในตู้
พวกเออ
ในตู้ ในตู้อบ แล้วสมมุติเราฉีดไว้อย่างเงี้ย ประมาณสิบนาที เราก็ฉีดน้ำตาม
อืม
ใช่ อันนี้เดี๋ยวเราไปฉีดในตู้อบ ทั้งสองตู้เลยไหม
อืม ก็ฉีดไปเลย
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ตู้เดียวก็พอแหละ คงไม่มีอะไรให้ตัดมากละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวจะตัด Yellow Flame แล้วชำทีละข้อเลย เดี๋ยวตัด Yellow Flame ก็น่าจะไว้ตู้เดียวกันหมดแหละ เดี๋ยวดูก่อน
เอ่อ แล้วก็นี่ที่เราตัดเมื่อคืนนะคะ ที่ยังดูเหมือนไม่ค่อยมีแสงเนื่องจากเรารีบมา เอาน้องเข้าตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เพราะว่าเมื่อคืนกระทันหันจัดเลยไม่ได้เตรียมตู้เอาไว้ก่อนก็เลยดีเลยเพื่อนๆจะได้เห็นวิธีการเตรียมตู้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นการ แนะนำตู้อบไปด้วยเลย อ่ะอธิบายเรื่องตู้อบไปพร้อมๆกันด้วยเลยค่ะ
เนี่ยครับ ตู้อบของเราสามเมตร ที่สามเมตร เพราะว่าทำตามเหล็ก เหล็กมันเส้นหนึ่งหกเมตร เราก็เลย แบ่งครึ่ง เนี่ยเป็นตู้อบที่ใช้เหล็กทำนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นผ้าพลาสติกที่ทุกคนใช้กันแหละ
อืม
แล้วเราก็เอา
เป็นพลาสติกใส
เอาอลูมิเนียมที่เป็นฉากเนี่ยมา มายึด แล้วก็ใช้ดีเบต แต่ว่าผมคิดว่าดีเบตเนี่ยเสียเวลานะ มันมันจะมีพวกตะปูที่มันสำเอ่อตะปูเกลียวที่เจาะเหล็กก็ใช้ได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นบานพับ เปิดบานพับสองอัน
ก็ยึดเขาไว้อย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ แล้วอ่ะนี่เดี๋ยว แล้วก็ ใส่ทรายเข้าไป ในนี้
อืม ข้างในนี้เป็นใส่เป็นพื้นทราย
นี่เลย
อันนี้คือพ่นที่เราผสมไว้เมื่อกี้เนาะ
เนี่ย
พ่นทั้งหมด
ทั้งตู้เลย คือไม่รู้ว่าไหนมีเชื้อราอยู่มุมไหนบ้าง คือเราก็จะพ่นอย่างเงี้ยทั้งตู้เลย แล้วก็ ทิ้งไว้
ต้องปิดฝาไว้ไหมคะ ตอนที่พ่นอันเนี้ย
ไม่พ่นเสร็จแล้วก็ปิด
ก็คือปิดทิ้งไว้ก่อนใช่ไหม ก่อนที่จะเอาน้องเข้ามาใช่ไหม
ไม่ พ่นเสร็จปิดไว้สิบนาที แล้วก็เอาน้ำเปล่ามาฉีด
เออ
ล้างทิ้งนะ เพราะว่าอาจจะทำให้แบบพลาสติกละลายได้นะ ถ้ามันอยู่นาน พวกนี้คือมันกัดด้วยนะ ถ้าเราไม่ล้างทิ้งเนี่ย ไอ้ พลาสติกเราอาจจะละลายได้นะ
ทำการเป็นการฆ่าเชื้อตู้อบก่อนนะคะ เพราะว่าถ้ามีเชื้อ ราหรืออะไรอย่างเงี้ย มันพอเอาไปอบปุ๊บคราวเนี้ย ก็จะโตดี แล้วก็จะทำให้ไม้เราเนี่ยขึ้นรา แล้วก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เน่าตายได้นะคะ
เนี่ย
ฉะนั้นก็ต้องทำความสะอาดไว้ฆ่าเชื้อไว้
อันนี้คือ
แล้วก็ปิด
ปิด อ๋อ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
พลาสติกพวกนี้มันมีให้เลือกแบบหนาแบบบางไหมคะ
มี มีทั้งแบบหนาแบบบาง อันนี้แบบหนา
คือเราเอาแบบหนาที่สุดเท่าที่เราหา
แบบใช่ น่าจะแพงกว่าเท่าหนึ่ง <coughs> แต่ว่าคือเราก็เอาความทนทานอะเนาะ
ได้แถวนี้เนาะ อืม เนี่ยก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆทำเหมือนกันกับตรงนี้เนาะ อืม เพื่อนๆจะใช้เป็นตัวท่อก็ได้นะ หลายคนก็ใช้เป็นท่อนะคะ
ใช่ จริงๆไม่จำเป็นหรอก แต่เราชอบที่มันใช้งานง่ายแค่นั้นเอง เดี๋ยว
โอเค ก็เดี๋ยวทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวมาล้าง แล้วเดี๋ยวมาดูว่าล้างแล้วเติมน้ำยังไงนะคะ โอเคค่ะ พอ เอ่อ ที่พ่นน้ำยาใช่ไหม พอครบเวลาก็มาฉีดล้างเนาะ ฉีดล้าง ทั้งหมด แล้วก็ ใส่น้ำเข้าไปนะคะ ให้เป็น เนี่ยประมาณนี้เนาะ ทรายก็จะแบบ มีความฉ่ำๆ แล้วก็เอาน้องเข้าไป
หาไปดูแต่ละใบ
นะ นี่คือทั้งหมด เอ่อ ใช้เวลาอบน้องประมาณสักเท่าไหร่คะ เผื่อหลายๆคน
ไม่เกินไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ จริงๆแค่ลดการคายน้ำแล้วก็ ใบมันก็จะเริ่มตึงแล้วคราวนี้ก็เอาออกมาได้แล้ว
อืม ไม่ควรอบนานใช่ไหม
ไม่ควรอบอบนานเลย ยิ่งอบยิ่งเน่านะ ข้อที่มีปัญหาจะเน่าอย่าไปอบนะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะข้อไหนที่มันมีปัญหาเรื่องรากเน่ามานะคะ ไม่ควรเอาน้องเข้าไปอบนะ ก็คือถ้าเป็นอย่างนั้นต้องทำยังไงนะคะ
ก็ใส่เพอร์ไลท์ล้วนรองน้ำไว้ข้างนอก
แล้วก็
คือแต่ถ้ามันเน่าแล้วก็จะบอกว่าก็เกียมตายไว้เลย
ไว้ใน
มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะตายแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะรอด
อืม
ก็ต้องก็ต้องเตรียมไว้
แต่ถ้าอบนี่คือน่าจะไม่รอดชัวร์ๆเลยใช่ไหม
ใช่
มันไปเหมือนเพิ่มการเติบโตของเชื้อ
ใช่ ไม่เหมือนเชื้อราที่มันอยู่ข้างในอ่ะ มันก็จะไปข่ยายตัวเร็วขึ้น
ใช
เยอะขึ้น อันนี้คือคือเราเราตัดไว้นะ
ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครมีคำถามใดๆก็ฝากคำถามเอาไว้เลย แล้วก็ตามมาดูไลฟ์สดจากทาง ช่อง Facebook ได้ด้วยนะคะ ก็จะมีไลฟ์กันบ่อยๆเลย เพื่อนๆเข้าไปติดตามนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ทั้งตัว Facebook เอง ซึ่งตอนนี้ค่ะเพื่อนเต็มนะ แล้วก็ตัวเพจด้วยนะคะ ตัวเพจเนี่ยจะเป็น TREE BREAK ใหญ่ทั้งหมด แต่ว่าถ้าเป็นตัว Facebook จะเป็น ตัวใหญ่เฉพาะตัวหน้านะคะ เดี๋ยวยังไงทิ้งลิงก์ข้างล่างนี้ไว้เพื่อนๆตามติดตามกันไปเนาะ จะพยายามมาอัปเดตคลิปบ่อยๆนะคะ
มีไลฟ์สดเราถ้าคนเยอะเราจะแจกไม้ประจำเลยนะ เราจะแจกไม้บ่อยมาก
ใช่ใช่
เข้าเข้ามาร่วมสนุกกันได้ เรามีไม้แจกตลอด
อืม เพราะว่าเราไม่ได้ไลฟ์แบบขายแบบจริงจัง
แต่ถ้าคนน้อยอะเราเราไม่ได้แจกนะ
อืม
เพราะว่าคนมันคนที่มาร่วมสนุกน้อยมาก แต่ว่าบางทีเราเราไลฟ์แล้วเราก็ทำงานไปด้วย ให้ให้คนเห็นแล้วก็พูดคุยกันแบบชิลๆไม่ได้แบบมาไลฟ์ขายกันแบบจริงจังนะ
ใช่ใช่ อืม พูด จริงจังอะไรแบบนั้นอืม
ก็คือทำแบบเล่นๆนะ ก็คือปกติถ้าคนน้อยเราก็ไม่ค่อยได้แจก แต่ถ้าคนเยอะเราจะมีแจก อันนี้ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะ โอเค
สำหรับคำถามเพิ่มเติมใดๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตู้อบ การชำหรือวัสดุปลูกอะไรก็สามารถทิ้งคำถามไว้ในคอมเมนต์นี้ได้เลยนะคะ เราจะรีบมาตอบให้ไวที่สุดเลยนะคะ ยังไงฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ทั้งทางช่อง YouTube อ่า Facebook หลัก Facebook Fanpage ไอ จี นะคะ ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ก็จะมีไลฟ์กันบ่อยๆทางช่อง Facebook นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่ช่องข้างล่างนี้นะคะ ฝากทุกคนไปกดแล้วก็ติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย